ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุลมนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุลมก็คือชาวราศีกุมภ์ ราศีตุลและชาวราศีเมถุนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะอันดับแรกนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year นะคะ ทุกคนเลยก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ มีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพใจที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนในปีนี้นะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ เติบโตอย่างสง่างามกันนะคะ โอเค มาในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ 2 สัปดาห์แรกนะคะของปีนี้ 2025 นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ปีใหม่นะ ก็มีความรักใหม่ๆนะคะเข้ามา จริงๆแล้วเนี่ย energy ความรักความสัมพันธ์ของคุณใน 2 สัปดาห์นี้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่ามันอาจจะ มีอะไรบางอย่างที่เป็นมุมมองหรือว่าความคิดของใครบางคนในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้ ดูไม่ค่อย enjoy นะคะกับสถานการณ์เท่าไหร่ 100%นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน สถานการณ์นะ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในที่นี้เป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ The World นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wands ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองนะคะ อาจจะได้ไปพยายามนะคะ ในการลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นนะมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จไปอย่างที่คิดนะคะ การที่คุณไปให้ใจใครสักคนมากๆ หรือพยายามอะไรกับใครสักคนหนึ่งมากๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ผลตอบรับในแบบที่คุณคาดหวัง เช่น สมมติคุณให้ใจใครไปสักคน เขาก็อาจจะไม่ได้ให้ใจคุณกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับในอดีตที่ผ่านมา Energy ปัจจุบันนะคะ ของ episode นี้เป็นไพ่ Strength นะคะ มีความอึดอัดนะอยู่ ทั้งๆที่ใน 2 สัปดาห์ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ จะมีคน เข้ามาพูดคุยนะคะ กับคุณเข้ามาทำความรู้จักคุยกับคุณแล้วคนคนนี้เขาก็ดีมากๆ คือใจคุณยอมรับเลยว่าคนที่คุณเจอในตอนนี้เขาดีกับคุณมากๆ เขาน่ารักมากๆ เขาดูแบบ take care ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนกับแบบอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกสบายใจ หรือว่าอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกว่าอบอุ่น เพราะว่าเขาเองค่อนข้างที่จะดูแล take care ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับแบบ คุยด้วยแล้วสบายใจ ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรืออะไรใดๆกับเขาเลยนะคะ แต่ว่า energy ของตัวคุณเองดันเป็นไพ่ Eight of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune คือบางคนน่ะเหมือนตัวเองยังไม่ได้ รู้สึกหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เก่าๆจริงๆ คืออันเนี้ย มันสามารถเป็น vice versa ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไปสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่รู้สึกว่าเหมือนแบบ ยังไม่พร้อมเกี่ยวกับในเรื่องของการเปิดใจรักใครสักคนจริงๆ คุณยอมรับแหละว่าคนที่คุณเจอในตอนนี้เขาว่าดีกับคุณจริงๆ แต่ใจคุณก็มีความระแวงว่า แล้วถ้าสมมติว่าคุณให้ใจคนคนนี้ไปอีกอ่ะ เขา จะทิ้งขว้างเหมือนเดิมไหม เขาจะรักษาใจคุณหรือเปล่า หรือเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม ในขณะเดียวกันตัวเขาเองได้เป็นไพ่ Magician แล้วก็เป็นไพ่ Ace of Swords คือคนนี้คือเขาเป็นคนตรงไปตรงมามากๆเลยนะคะ คือไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรหรือแบบไหนเขาจะพูดออกมาตรงๆ สมมติว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้ เขาอยากแต่งงาน เขาอยากมีลูก ก็คือเขาหมายความอย่างนั้นจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบคุยไปเรื่อย หรือว่าไม่ได้เป็นการพูดเพื่อที่ว่าแบบจะเอาใจ หรือว่าอยากที่จะทำให้ตัวคุณรู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับเขานะคะ บางคนนะคะ ธาตุลมบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า คือคนคนนี้ไม่ต้องมาดีกับคุณขนาดนี้ก็ได้ เนื่องจากว่าในมุมมองของคุณที่คุณมองคนคนนี้ คือคุณมองเขาในเชิงที่ว่าเขาก็เป็นคนเก่งนะ เขาก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดูมีข้อเด่นข้อดีอะไรหลายอย่าง คือเขาอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเลือกคุณหรือว่ามาหยุดที่คุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในมุมของคุณคุณอาจจะคิดไปในแง่นั้น แต่ว่าซึ่งมองว่าสำหรับ energy ไพ่คนคนนี้เขาดู ไม่ได้ซับซ้อนอะเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเขาเองต้องการอะไร และเขาก็แสดงออกมาอย่างที่เขาคิดหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ซึ่งบางครั้งบางทีตัวคุณเองอาจจะมองว่าแบบ มันไม่สมเหตุสมผล หรือว่ามันจะจริงไหม ก็มีความสงสัย เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว หรือว่าอาจจะเคยเจอคนแบบประมาณนี้แล้ว หรือว่าอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ เรียกได้ว่ามันไม่ได้ราบรื่น หรือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะระแวงนะคะ อ่ะ ไปต่อซิว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุลมนะ 1-15 มกราคมนี้นะคะ เป็นยังไง ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินต่อไปอยู่นะ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรนะ ความสัมพันธ์เนี้ย คือมันเหมือนว่ามันน่าจะไปข้างหน้าได้ คุยกันได้ อะไรกันได้ แต่ว่าลึกๆก็ยังคงมีความคิดมาก ยังคงมีความรู้สึกไม่แน่ใจไม่ไว้ใจคนคนนี้นะคะ ไหนดูซิ ธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้แน่คะ ธาตุลมนะคะ คุณรู้สึกยังไงกันแน่คะกับคนคนนี้ กำแพงคุณเยอะมากเลย ธาตุลมใน2สัปดาห์ตรงนี้เหมือนดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่นะ คือใจก็ชอบเขาแหละ คือคุณน่ะมีความชอบคนคนนี้ แต่ว่าด้วยกำแพงใจของคุณน่ะ บางอันบางอย่างมันดูเหมือนพยายามที่จะผลักความสัมพันธ์นี้ออกไป อันนี้ต้องระวัง ถ้าสมมติว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณชอบคนคนนี้แล้วคุณยังอยากคีปความสัมพันธ์นี้ไว้อะ บางอันบางอย่างคุณอาจจะต้องค่อนข้างแสดงออกชัดเจนมากกว่านี้เหมือนกัน เพราะบางครั้งบางทีตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าจะชอบเขา แล้วบางทีคุณก็เหมือนดึงความรู้สึกตัวเองกลับมาเพราะกลัวเจ็บอะไรเงี้ย คือมันอาจจะทำให้คนที่คุณไปสัมพันธ์ด้วยเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจหรือเขาไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยซินมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ชอบเขานั่นแหละ แต่ว่ากำแพงในใจที่ค่อนข้างเยอะที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยนะ แต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา มันกำลังเหมือนทำให้คุณ ปวดหัวนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คิดวนไปวนมาวนมาวนไป แต่ก็ยังชอบเขาอยู่ดีนะคะ ยังอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้อยู่ดี เพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วคุณก็ยอมรับด้วยว่าเขาเป็นคนดี แล้วคุณยังอยากที่จะไปต่อ โอเค เขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึกจริงๆเขาก็มีความ ชอบคุณเหมือนกันนะคะ มีใจให้กับคุณ อยู่เหมือนกัน ยังอยากที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันยัง ไปต่อได้ คนคนนี้ดูไม่ได้เชื่อมั่นในตัวคุณสักเท่าไหร่ คือหมายถึงเขาไม่ได้เชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณจะรู้ความรู้สึกของตัวเองในเร็วๆนี้ แต่เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ หมายความว่าคือเขารู้แหละว่าตัวคุณเองอาจจะยังลังเลอยู่ อาจจะด้วยความรักความสัมพันธ์ในอดีต อาจจะด้วยความไม่แน่ใจหรือกำแพงในใจอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เขาก็รู้แหละว่าคุณอาจจะมี แต่สิ่งที่เขามั่นใจแน่ๆคือเขามั่นใจว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามั่นใจว่าเขาชอบคุณ เขามั่นใจว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณที่มันสามารถพัฒนาไปได้ เขาก็เลยคิดว่าอยากที่จะให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ดู นะคะ เพราะฉะนั้น เอาคำนะคะ2สัปดาห์ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์นี้ซิดว่าก็ยังคุยกันไปได้เรื่อยๆ ถ้ามี plan จะเจอ มี plan จะให้ของขวัญหรืออะไรใดๆกัน ก็มี plan จะได้ทำนะคะ สิ่งนั้นร่วมกัน นะ แล้วก็ เราต้อง heal ตัวเองอะหมายถึงว่าคนที่มีกำแพงในใจหรือว่ามีบาดแผลในใจ อันนี้ต้อง heal ตัวเอง เพราะว่าดูแล้วเนี่ยจะเหมือน ความสัมพันธ์ความรู้สึกเนี่ยจะดูเหมือนเดินหน้าถอยหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนแบบก็ชอบแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือแรกๆอะมันยังโอเคอยู่ใช่ไหมที่แบบว่าคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจบ้างในความสัมพันธ์มันก็พอรับกันได้ แต่ถ้าไปนานวันเข้าแล้วก็ยังไม่แน่ใจอยู่ ความไม่แน่ใจเนี้ยมันอาจจะเป็นตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้โฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่าว่าคนนี้เขาก็ไม่เหมือนคนเดิมที่ผ่านมานะ อยากให้โฟกัสในแบบที่เขาเป็นเขาจริงๆนะคะ แล้วก็ อย่างที่ซิดบอกไปมีแนวโน้มที่ว่าจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าอยากที่จะพูดคุยอะไรกับเขาอย่างตรงไปตรงมา สามารถพูดคุยได้นะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเปิดใจรับฟังสงสัยอะไร หรือรู้สึกว่าอยากจะแชร์อะไรก็สามารถคุยได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับธาตุลมเป็นประมาณนี้นะคะ มีโดยสรุปซิดว่ามีเกณฑ์ที่ว่าแบบความรักครั้งใหม่คือมันกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้ว ยกเว้นแต่ว่าคุณจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ คุมกำเนิดมันซะก่อนนะคะ ด้วยความกลัวหรือว่าด้วย อดีตอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนแปลงปรับได้อะไรได้ ก็มองว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนา มันสามารถที่จะเป็นรักครั้งใหม่จริงๆได้นะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ